คุณยายเนเน่มากินก๋วยเตี๋ยวพาพ่อมาจากโรงพยาบาล
วน
แม่ไปส่งปลาส้มก็เลยติดหอยสอยห้อยตามมาเลย <laughs> ไปแต่เช้า ไปแต่เช้าหมอคิวหลายก็เลยได้คิวบ่าย
มาฮีจ้า
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
เนเน่มากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วจ้า
โมเมนต์หยังเนี้ยฝากมอมๆนี่ไปเล่นเล่น
ร้านประจำหมู่บ้าน ซักก่อน ซักให้เนเน่นำให้เนเน่กินเสร็จนำ
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรสแซ่บแซ่บ มีผักด้วย บักพริกหน่วยพริกกีก็มี
แม่ ฝนตก
นี่ของตาหน่อยปรุงเรียบร้อยแล้ว นี่เขียวแม่กินด้วย
เอาพอ
เป่าเป่ามันฮ้อน มันฮ้อนเป่าก่อนเป่า
ปรุงก่อน
บ่เป่าว่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันครับผม โอ้ ตักกินเองเลย อร่อยไหม
โอ้
<laughs> ยังมือสั่นเหรอ
จัก
อุ้ยนี่ถ้ามันตกก็ไม่ต้องกิน เอาใหม่
เอา
โอ้ย สุดยอดเลย
มา กินพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า
เอาไป นี่แล้วนะ
เป็นปานนั้น
กินกับนี่ แซ่บบ่ เห็นอยู่บ่แม่
นี่มาทำพี่ นี่สิก๋วยเตี๋ยว
หิวข้าว
ที่บัใจ
เฮียเบิดจ้อย สดน้ำมั้ง
มาเพียง
ก็เจ็บแขนจ้ะ
ก็บ่ขอเพิ่นฉีดยาแก้ปวด บ่ขอเพิ่นฉีดยาแก้ปวด เพิ่นฉีดให้อยู่เดะล่ะ
เดี๋ยว แม่นเนาะ
ดีกว่าเราสิกินยาเด้อ
เพิ่นก็ให้ยามาได้ไหม
กิน
หิวข้าว
หิวคือกัน
ถ้าอยู่บ้านนี่กินกับข้าวเหนียวแล้วเนาะแม่
อืม
โหระพาเบาบ่ จับหลาเลย อืม
มาไกลๆ
ยังโหด
แซ่บบ่ แซ่บจ้า
เอาเส้นให้เพิ่นนำจั่งซี้นะแม่
ก๊อกน้ำนั่นล่ะพุ่นก๊อกน้ำอยู่พุ่นแห้งเปิดสบายเลย
อุ้ย เก่งมาก
โอ้ยเขาเจ้าคนรวยเนาะ
เก่งมากลูก หนูต้องหัดกินรู้เปล่า ไปโรงเรียน
เขาเจ้ารวยแล้ว
จะได้กินเอง
เคี้ยวด้วยค่ะ
ล่ะทั้งเขาเจ้าบ่ได้หวังเอากำไรหลายเขาเจ้าเฮ็ดแบบคือเขาเจ้าบ่มีแนวเฮ็ดเฮ็ดแก้เซ็งว่าง่ายๆซะไป
อืม
เจ้ามีเงินมีอันนั้นแล้ว
ใช้ช้อน ใช้ช้อนลูก อืม เก่งมาก
แม่นเขาเจ้าบ่เฮ็ดเขาเจ้าก็อยู่ได้ว่าง่ายๆนั่นล่ะแม่นบ่เฮ็ดเขาเจ้า
อืม
เออ นั่นแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ชาวบ้านอีกให้พวกเฮาอีกเฮาบ่เอากำไรมันก็บ่ได้อันนั้นเพิ่นบ่ได้แบ่งไผ
แซ่บเนาะลูกเนาะ จ๋า
เออ อันนี้เฮาต้องมาแบ่ง เฮาต้องมาแบ่งให้งบให้สมาชิกอีกคันน้อยๆคันคือว่าคือได้น้อยแท้ ของบ่ไปซื้อจักเที่ยคือได้น้อยแท้เพิ่นว่าอีกเด้บัด บ่ไปสนับสนุนกันก็ว่าในแม่คันผู้ใดว่าบัด คันเจ้าอยากได้เปอร์เซ็นต์หลายเจ้าก็มาซื้อเถอะแม่โตก็ว่าเด้อบัด
อืมครับ
บ่มาซื้อแม่ก็อยากได้เปอร์เซ็นต์หลาย ข่อยมีหน้าที่ขาย
อืม
บ่
อืม
ค่อยไปซื้อ
นั่นแหละลูก
เปอร์เซ็นต์หลาย
โอ้ยหยิบไม่โดน
กินนี่จักเปอร์เซ็นต์
แล้วเห็นเฮาได้เปอร์เซ็นต์หลายกว่าเฮาอีก เฮาไปซื้อหลายเห็นเฮาได้เปอร์เซ็นต์หลายกว่าเฮาอีกขอเดี๋ยวจัก เก่งมาก
เก่งมากลูก โอ้หมดเลย
ป๊าดเบิดเลย ลูกข่อยกินเบิดเลยพี่น้อง
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมอร่อย ร้านอื่นก็บ่ไปกินเลย แปลกเลย
แม่น
เย้
น้อง
อือก็แซ่บ
ข่อยก็แซ่บ
น้ำมันบ่เหลือ แต่เรื่อยๆนั้น ไม่อยากจะโชว์ เกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับ แมวน้ำอยู่บ่
บ่จ้ะแม่กินเนี่ย
ไอ้นี่บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก ไปก่อนครับ สวัสดีครับ